แอนนี่แหละ กินอะไรไม่ได้
สวัสดีครับ
ครับ
ได้ยินบ้าน
ครับ
แฟนคลับเพิ่นเป็นครู่วะที
ครูหยังครับ
ทักเหลียวผมเอาเพิ่นเป็นครู่เพิ่นมาหาเพิ่นเด้อ
ครูอีหลีน่ะ
ทักเหลียว
เอาผมกับครูดิพ่อ
เรียกครู่หยัง
ครูต้วยครับ
เต้า <laughs> ใส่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 เพิ่นอยู่ใส่ ปั๊บ เอา นี่
คุณครูครับ ผมเหี่ยวใส่ส่ง
<laughs>
ไม้เรียวต้องเข้าแล้วแหละ
เออไม่เรียวต้องเข้าละ
อ่า
ไม่ไม่เรียว
พอดี
ไม่เรียวต้องเข้าแล้วแหละ
พระเอกพอค่อนข้างที่จะขี้ดื้อจักหน่อย
ค่ะ
เป็นอ่ะเป็นครูอยู่ไสนะเป็นอ่ะเป็นครูอยู่ไส
อยู่อุดรค่ะ
อยู่อุดรอยู่อำเภอหยัง
อยู่อำเภอเมืองค่ะ
อำเภอเมือง
ค่ะ
แล้วอีกคนหนึ่งเป็นครูบ่
เป็นเหมือนกันค่ะ
ค่ะ
อีกคนหนึ่งเป็นครูพละแม่นบ่
เป็นนักมาสั่นพ่อ
โอ้ย
พละโม
มาพละครูพละ นี่ครับครูพละมาแล้วครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวอันอัน อันนี้เป็นครูสอนยูโดหรือว่าเป็นครู <laughs>
ยิมค่ะหนูสอนยิมพ่อ
อะ
สอนยิม
สอนเยี่ยมอ๋อไปยุ่ยใกล้กันยุ่ยใกล้กันเออเพิ่นเพิ่นมาเพิ่นสิมาสมัครเป็นใน
นางเอกค่ะ
นางเอก เมื่อนี้พอก็เลยบอกให้พระเอกหนึ่งมาทดสอบซะก่อน
ครับ
ทดสอบก่อนอันดับแรก ทดสอบเสียงมันดู
อันนี้เสียงสิริพร
นั่นอย่าเฝ้าไปว่าจะได้ทดสอบพระเอกหนึ่งทดสอบกัน
ไม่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  ขอฟังเสียง ขอฟังเสียงแน่
เอาเพิ่นว่าเพิ่นว่าเพิ่นสิลาออกจากคู่บ่ได้ลูกอ่า เอาเอาเอาจังหน่อยด้วยจังหน่อยจังหน่อย
เอาอะไรคะ
ร้องเพลงร้องเพลง เอาเด้อเอาเด้อเอาเด้อเอาเอาเอาคนละเพลงเลยมื้อเนี่ยเอา
คนละเพลง
อ่าเอาเอาเอา
หนูหาเนื้อก่อนนะ
นะ อันนี้ครับเพิ่นอ่ามามาเยี่ยมยามทำข่าวเนาะมาเยี่ยมยามทำข่าว
อะไรนะ
อันนี้ครูสอนหยังก่อนอันนี้ครูสอนหยังก่อน
ครูสอนหยัง
อนุบาลค่ะ
อนุบาล
รักเด็ก
รักเด็ก มามักพระเอกเด้อ
มาพระเอกก็มา
<laughs> อันนี้อีกคนหนึ่งครับอันอันนี้ครูสอนหยังลูก
สอนเด็กเหมือนกันค่ะ
ฮะ
สอนเด็กค่ะ
ตีเด็กน้อยบ่
ไม่ตีค่ะรักเด็กค่ะ
รักเด็ก
ค่ะ
ถ้าพระเอกดื้อนี่ตีพระเอกบ่ครับ
ตีค่ะเอา
ไม่เลียวค่ะเดียวเลยค่ะไม่เลียวค่ะ
ฮะ ป๋าบ่ได้ตัวเราเด้อ
บอกค่ะ
ปีหน้านี่เราให้สิรับบทเสาเด้อ
เอา
อ่าปีหน้านี่เสาอย่างเดียวถ้าเบิ่งเราจะให้เด้ออ่าพระเอกหนึ่งนี่เราจะให้ ปีหน้าเขาเอาบทโศกๆบักลาโศกได้วัน <laughs> อ่าเอามือมือแรงสอดแจงวะ
ไม่ได้อยู่ค่ะ
ฮะ
ไม่ได้อยู่
ตัวซื่อๆพ่อ
ถ้ามือเศร้าพอเห็นอยู่หน้าเวทีเดี๋ยว
เออพ่อตบเลยดิ
วะ <laughs> ครับอันนี้นะครับเพิ่นมาจากอุดรธานีอยู่ไกลอยู่ไกลบ่ไกลเนาะลูกเนาะ อ่ามื้ออื่นกะมื้ออื่นว่าหยังเหรอ
วัน
พฤหัส
อ๋อมื้ออื่นกะลาพักร้อนในโรงเรียนบ่ทันได้เปิด โรงเรียนเปิดไปลูก
ยังค่ะ
เอองานมื้ออื่นถอดแจงเลยนะครับอ่าอันอันนี้ครู่หยังอันนี้ครู่หยัง
อะไรนะคะ
ครู่หยังครู่หยังซื้อหยังครู่หยัง
ชื่อเหรอคะ
อ่า
ครูบอมค่ะ
ฮะ
ครูบอม
ครูบอม
ค่ะ
อันนี้
แอนค่ะ
ครูแอนอันนี้
ครูต้วยครับ
โอเคครับผม <laughs> เอาพี่น้องครับมือแรงนะเขาสิบ่ได้หาสูตรแต่เพิ่นใส่ซะเด้อลูก
เอาชุดเพชรมาเลยค่ะจะขึ้นพร้อมเลยพ่อเอาชุดเพชรมาเลยหนูจะขึ้นพร้อมเลย
อะ มั่นใจว่ามั่นใจว่า อ่ะโอเคครับ
มีไซส์หนูไหมคะ
ครับแฟนคลับเขาแฟนคลับพระเอกเขามีทุกเพศทุกวัย ทุกอาชีพเนาะ เหลืออย่างเดียวที่พระท่านได้มา
อันไหนพ่อ
พระอาจารย์ <laughs> บ๊ายบาย ไม่แล้วครับไม่แล้วไม่แล้ว โอ้ยไม่แล้วไม่แล้ว ไม่แล้วไม่แล้ว อันผู้ใดถ่ายรูปต้องถอดแมสได้ลูก ถอดแมสเลยเออโอ้ยใกล้ไปนั่นก็ถอดแมสรถเออเออได้แล้วเขาก็เปิดความสวยแล้วครับผมครับ ต้องถามเพื่อนมาจากไส แน่ มาจากไสครับ
เดียวเป็นไหม
มาจากไสครับ
มาจากหนองบัวลำพู
ฮะ
มาจากหนองบัวลำพูค่ะ
มาจากหนองบัวโอ้ไกลหน่อยไกลหน่อย
ไกลมาก
ถ้าถ้าเพิ่นมาไกลจังหน่อยก็คุยโดนเดิม
ครับ
เออ <laughs> เอาใส่ละมามามาเร็ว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  แน่ มาทางเดียวกันบ่ มาทางเดียวกันบ่ เออเอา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 โอ้แฟนคลับเพิ่นหลายเด้อครับพุ่นเอาพุ่นอ่ะถ่ายอยู่ถ่ายคิวอยู่ ไปหาอีกกันนะ เอาพอพอถ่ายผู้หญิงพอถ่ายผู้ชาย
วาย
มามาที่ไหนมาที่ไหน
ไอ้หนองบัวลำพูครับ
หนองบัวลำพูอำเภอหยัง
อำเภอเมืองครับ
อำเภอเมืองอ่ามาจากหนองบัวลำพูอันนี้
มาทำกันแล้วครับ
หนองบัวลำพู
ครับ
อันนี้
น้องหมอลำพูค่ะ
เป็นครูคือเพิ่นบ่ทั้งนี้เพิ่นเป็นครูเด้
โอ้ยหนูยังเรียนไม่จบ
ฮะ
หนูอยู่มห้า
มหาเฮ้ยอันมหาครับอันครูคืออันคุณสุสีกันอยู่กันน่ะ อันนี้มหา <laughs> เอาอีหลากับเขาไปหาแล้วโลดอีหลาเขาไปหาแล้วเลยลูกอ่า อ่า
สอนวิชาอะไร
อันนี้ อันนี้ครับ อันนี้ผมเป็นแฟนคลับครับผมอันนี้คนทองครับ เอาเอานั่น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  <laughs> เอาบอกน้องหอมมวนครับพี่น้องทั้งพี่ นะครับเอามาหาคนอีกหน่อย แฟนคลับ
เอกาย
แฟนคลับอยู่ไหนแฟนคลับอยู่ไหน
บ่มีครับบ่มีแฟนคลับบูครับ
ฮะ ตาย มาอีกแล้วครับหนึ่งชุดครับผม ชุดนี้มายังชุดชุดแบบนี้ชุดชุดหนักเลยครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับแฟนคลับตัวยงมาแล้วครับโอ้ยจำได้แล้วเนี่ยจำได้แล้วเนี่ย ฮะ กลุ่มนี้จำได้แล้วเนี่ยเพิ่นไปหาเขาอยู่อำเภอประจักษ์คุณต้นเนี่ย เออเอาเอาเอายังก่อนเอาเอาเอายังก่อน
ๆเอาแหนมเนี่ย
บ่แม่นมือนั้นเอายังก่อนเดี๋ยวลองคอมาทีอ่า
น้ำยาล้างหัวเทว
เอาเอาพระเอกหนึ่ง พระเอกหนึ่งครับผม อ่ามาแล้วครับอ่า
เอามาฝากหรือเอามาขายเนาะ
เพิ่นเอามาขายเพิ่นเอามาขาย
เอามาขายค่ะ
โอ้
ใส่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 ยังไหนยังน่ะ
คือสิมีเงินซื้อ
โอ้เบิ่งพูดอ่ะ
มี มีของคุณพ่อคุณแม่นำบ่
มี
ใส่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 
ต้องแบ่งให้แม่กับพ่อ
ไม่ยังเนี่ยไม่ยังเนี่ยไม่ยังเนี่ย
เอาแบ่งให้แม่กับพ่อของหนูก็ได้พี่ตาย
นี่ยังนี่
เลยเนาะ
เอามอบก่อนมอบก่อนมอบก่อนอีหยังเนาะ
อันนี้คืออะไรอันนี้คืออะไรคืออะไรอ่ะ
ข้าวต้มมัด
ข้าวต้มมัด
อ๋อ ข้าวต้มมัดเดี๋ยวเดี๋ยวแฟนครับหนึ่งพลานชัยนะครับ
อันนี้ว่า
อันนี้ข้าวต้มมัดอันนี้ข้าวต้มข้าวต้มยังไง
มัด
เอามัดคือกันเด้อ แฟนคลับครับพี่น้องแฟนคลับ แฟนคลับนะครับอ่าเพื่อนเอามาให้เอออันนี้คนไหมอันนี้คนไหม
คนเก่าคนเดิม
ฮะ
ใช่บ้าน
เอามาหลาย
คนนี้พอไปเห็นได้เมื่อน่ะ
เห็นอยู่ใช่บ้าน
นี่ทหารนี่ครับนี่
ทหารเจ้าปาดยศอีหยังน่ะ
ค่ะ
ยศอีหยังครับ
จ่าค่ะ
จ่า
จ่าสิบเอก
ไอ้ สหอเรามาแล้ว เออเอาเอา อันนี้มาจากชัยวาน อันนี้มาจากอีหยังก็ในเมืองเลยเนาะ อันนี้ในเมือง
อุดรเนี่ยอุดร
อุดร โอ้มือนี่เพิ่นมาแบบเพิ่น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 บ่ย่านมาไหนเด้อมือน่ะ
ครับ
มือแรกๆมาเพิ่นย่านย่านเด้อ
ครับ
เออ
อันนี้ลึงแล้ว
ตอนนี้ลึงแล้ว
มีทหารมาคุ้มพร้อม
เอออ่ะโอเคเข้าครับอ่ะรับมอบรับมอบ ทหารผู้ใดครับพี่น้องทหารอ่า มอบยัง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 
มอบ
เอออ่าเอา พร้อมด้วยข้าวต้มมัด คอนไว้ได้กินคักคัก ใส่อันนั้นเด้บ่มีเด้อลูก อีหยังก็น้ำยาล่องคอไหม <laughs> อ่ะพี่น้องครับแฟนคลับเฮาน่ารักทุกคนครับน่ารักทุกคน
ครับ สวัสดี